วิทยาการและเทคโนโลยีนั้น แม้จะมีประโยชน์มากเพียงใด แต่ถ้าการเรียนรู้ไม่ถูกหรือใช้ไม่เป็น ก็ไม่อาจสร้างสรรค์ประโยชน์อันใดที่เป็นแก่นสารได้ การศึกษาเรียนรู้จึงสำคัญตรงที่ว่าต้องศึกษาเพื่อให้รู้จริง และรู้แล้วสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง โดยไม่เป็นพิษเป็นโทษ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันราชภัฏ ณ อาคารใหม่สวนอัมพร เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันแรม สิบ ข้ามเดือน หก ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง เศรษฐกิจพอเพียง นำวิถียั่งยืนสู่ชุมชนค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ประเทศไทยเราถือว่าเป็นประเทศที่มีการเกษตรอยู่คู่กับสังคมไทยมาเป็นระยะเวลายาวนาน ดังปรากฏในหลักศิลาจารึก หลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชว่า ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เจ้าเมืองบ่เอาจังกอบในไพร่ลู่ทางจนถึงทุกวันนี้ ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศยังคงเป็นเกษตรกรค่ะ สินค้าทางการเกษตรได้สร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศ หล่อเลี้ยงทั้งชาวไทยและชาวโลก เรามีข้าวกิน มีพืชผัก ผลไม้ ตามฤดูกาล ให้เลือกบริโภคได้อย่างหลากหลายตลอดทั้งปี และยังสามารถส่งออกไปขายยังต่างประเทศ โดยสินค้าจากการเกษตรนั้นอยู่ในอันดับต้นๆของสินค้าส่งออกค่ะ อย่างไรก็ตาม ก็ต้องยอมรับว่าสังคมชนบทไทยหรือสังคมเกษตรกรกำลังก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญแห่งยุคสมัย กำลังไร้ซึ่งทายาทสืบทอดที่จะมารับช่วงต่อจากบรรพบุรุษ ในขณะเดียวกันเกษตรกรยังคงต้องเผชิญปัญหาความยากจน อันเกิดจากความไม่เป็นธรรมทางเศรษฐกิจ สังคมและการเมือง สิ่งที่สำคัญคือต้องแก้ไข ผ่านหลักการ สาม เอส นั่นคือการอยู่รอดให้ได้ หรือ survive ต้องปลูกฝังนิสัยความพอเพียง หรือ sufficient ให้พออยู่พอกิน เพื่อนำไปสู่วิถีชีวิตที่ยั่งยืน หรือ sustainable ซึ่งเป็นแนวทางสำคัญที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้พระราชทานให้กับคนไทยมานานแล้วค่ะ รายการสยามานุสติจะขอยกตัวอย่างการต่อยอดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำวิถียั่งยืนสู่ชุมชน จากลุงประสิทธิ์ทองใส ที่หลายคนเรียกกันติดปากว่าลุงสิทธิ์เคราขาว เจ้าของสวนลุงสิทธิ์ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านเปาะยานิ ตำบลสเต็งนอก อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ซึ่งเป็นศูนย์สาธิตและการเรียนรู้การเกษตรจังหวัดยะลา เพื่อเผยแพร่ความรู้ที่ตนมีสู่ชาวบ้านให้สามารถนำไปใช้ในการพัฒนาตนเองและชุมชนค่ะ ลุงสิทธิ์เป็นชาวจังหวัดนราธิวาส แต่มาใช้ชีวิตที่จังหวัดยะลาตั้งแต่วัยเยาว์ เรียนจบการศึกษาระดับชั้นปวช ปีที่สาม สาขาก่อสร้าง หลังจากนั้นรับราชการในตำแหน่งนายช่างที่การไฟฟ้าจังหวัดยะลา นานถึง ยี่สิบเก้า ปี ลุงสิทธิ์ใช้เวลาว่างช่วงเสาร์อาทิตย์ทำการเกษตร เพราะใจชอบปลูกพืชผักไม้ผล ต่อมาจึงตัดสินใจลาออกเพื่อมาใช้ชีวิตเป็นเกษตรกรอย่างเต็มตัว ลุงสิทธิ์เคยตกเป็นเหยื่อของเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดยะลามาตลอด ในระยะเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมา ถูกคนร้ายยิงเฉียดตายมาแล้วหลายครั้ง รวมทั้งถูกเผาทำลายทรัพย์สิน แต่ลุงสิทธิ์ก็ยังคงมีกำลังใจเต็มเปี่ยม ไม่ท้อถอยกับปัญหาที่เกิดขึ้น ประกาศที่จะยืนหยัดทำสวนเกษตรของเขาต่อไป และเนื่องจากชาวยะลาส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตรกรรม โดยเฉพาะสวนยางพารา เมื่อเจอวิกฤต ราคายางตกต่ำ ก็ส่งผลกระทบต่อรายได้ ลุงสิทธิ์เชื่อว่าการเผยแพร่หลักแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชุมชน จะส่งผลดีทำให้ชาวบ้านเกิดแนวคิดใหม่ๆ ในการทำเกษตรมากขึ้น แนวคิดของสวนเกษตรของลุงสิทธิ์เรียกว่าการทำสวนระบบ โฟร์ อิน วัน เป็นการปลูกพืชแบบผสมผสานแนวใหม่ ไล่ระดับชั้นลงมา เริ่มต้นตั้งแต่ชั้นบนเป็นทุเรียน ถัดลงมาเป็นมะละกอ ที่ปลูกเมื่อทุเรียนแข็งแรงดีแล้ว ใต้ต้นมะละกอปลูกขิงแดง ใต้ต้นขิงแดงปลูกกระชายดำ ใต้ต้นกระชายดำปลูกเห็ดโคน วิธีการนี้ทำให้สามารถลดพื้นที่การปลูกได้ สามถึงสี่ เท่า ในพืชระยะสั้นจะปลูกแบบ ทรี อิน วัน โดยปลูกฟักเขียวขึ้นค้างอยู่ด้านบน ปลูกอ้อยชั้นกลาง และปลูกถั่วใต้ดินเป็นชั้นล่าง พืชขึ้นค้างบางส่วนจะใช้วิธีปลูกดอกดาวเรืองไว้ด้านล่าง เพื่อไล่ผีเสื้อไม่ให้มาไข่ อีกวิธีจะปลูกพืชสลับแถว เพื่อให้กลิ่นพืชแต่ละชนิดไล่แมลงรวมกันได้มากชนิดขึ้น บ่อปลามีเจ็ดบ่อ ที่นอกจากจะเลี้ยงปลาแล้ว ยังปลูกบัวไว้เก็บดอก เพิ่มรายได้อีกทางด้วย พืชน้ำทั้งหลายหรือหญ้าริมบ่อ ก็เอามาทำเป็นปุ๋ย ส่วนไก่กับเป็ด นอกจากจะเลี้ยงได้เนื้อแล้ว ยังมีมูลเป็นผลพลอยได้ ช่วยลดต้นทุนค่าวัตถุดิบผลิตปุ๋ยได้ บนเนื้อที่ สามสิบ ไร่ ตลอดระยะเวลากว่า สามสิบห้า ปี สวนลุงสิทธิ์ได้สร้างเงิน สร้างรายได้ สำหรับเลี้ยงดูครอบครัว ส่งลูกสี่คน เรียนจนจบมีงานทำทุกคน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมา ลุงสิทธิ์มุ่งมั่นทำสวนเกษตรด้วยความตั้งใจ สามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ จนประสบความสำเร็จ สามารถคว้ารางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาไร่นาสวนผสม จังหวัดยะลา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาประมง จังหวัดยะลา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ รางวัลเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รางวัลเกษตรกรดีเด่นจังหวัดยะลา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นปราชญ์ประจำจังหวัดยะลา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จากเรื่องราวของลุงประสิทธิ์ทองใส จะเห็นได้ว่าเกษตรกรยุคนี้ต้องปรับเปลี่ยนวิถีการทำเกษตรให้สอดคล้องกับสถานการณ์ เพื่อให้เกิดรายได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ในพื้นที่ภาคใต้เกษตรกรส่วนใหญ่ปลูกยางพารา แต่เมื่อราคายางตกต่ำ รายได้ที่เคยรับก็ลดลง ในขณะที่รายจ่ายยังคงเท่าเดิม ประกอบกับปัจจัยความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศ ภัยธรรมชาติ การระบาดของโรคและศัตรูพืช ความผันผวนของราคาปัจจัยการผลิต และราคาน้ำมัน โดยเฉพาะความผันผวนของราคายางพารา ได้สร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวสวนยางเป็นอย่างมาก ดังนั้น การพัฒนานโยบายยางพารา เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรชาวสวนยาง และผู้ประกอบกิจการยาง จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ รวมไปถึงพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งประกอบด้วย จังหวัดยะลา นราธิวาส และปัตตานี พื้นที่ที่มีปัญหาความขัดแย้งทางสังคมมานาน นับเป็นเวลากว่าทศวรรษ ทำให้เกษตรกรไม่สามารถดำเนินชีวิตประจำวันได้ รวมถึงกิจกรรมการผลิตยางพาราได้ตามปกติ ซึ่งรัฐบาลชุดปัจจุบันได้มีนโยบายเร่งขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในภาคการเกษตร โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปฏิบัติเพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้นค่ะ ในการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ของกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า ในงานด้านการพัฒนานั้น ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือ สอบต.ได้ส่งเสริมอาชีพการเกษตรแบบผสมผสาน โดยดำเนินการขับเคลื่อนตามโครงการสวนยางสู่ฟาร์มเกษตร ที่พัฒนาด้านเศรษฐกิจในพื้นที่ เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพ เป็นการเพิ่มทางเลือกในการสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร สร้างความเข้มข้นเศรษฐกิจรากฐาน มุ่งพัฒนาที่ฐานรากครัวเรือน และสร้างความเข้มแข็งที่ชุมชน โดยพัฒนาฟาร์ม สวนยางพารานำร่อง ตำบลละหนึ่งแห่งรวม สองร้อยแปดสิบสอง แห่ง ร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขยายผลให้ครอบคลุม หมู่บ้านละหนึ่งแห่ง ลดพื้นที่ปลูกยาง และสนับสนุนการปลูกพืชชนิดอื่นทดแทน พร้อมสนับสนุนหาช่องทางตลาด จำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร ให้เกษตรกรในพื้นที่ จากการลงพื้นที่พบปะกลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตรผสมผสาน อำเภอรามัน และกลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตรผสมผสาน บ้านกรงปีนัง อำเภอกรงปีนัง จังหวัดยะลา ซึ่งเข้าร่วมโครงการสวนยางสู่ฟาร์มเกษตร มีสมาชิกเป็นเกษตรกรในพื้นที่ เน้นการปลูกผักสวนครัวและพืชอื่นๆ ในสวนยางพารา เช่น มะนาว ตะไคร้ ถั่วฝักยาว โหระพา ผักบุ้ง แตงโม กระเจี๊ยบ สับปะรด โดยในอดีตพื้นที่ตรงนี้เป็นที่ว่างเปล่า ไม่สามารถปลูกพืชได้ สมาชิกได้ร่วมกันพัฒนาบำรุงดิน และดูแลจัดการเรื่องน้ำ ทดลองปลูกพืชสวนครัว และพืชอื่นๆอีกหลายชนิด จนได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ แต่ยังขาดช่องทางการขยายตลาดเพื่อจำหน่ายผลผลิต ทั้งนี้ สอบต.ได้เติมเต็มในเรื่องการหาตลาดให้แก่เกษตรกร รวมทั้งแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำ บำรุงพืชผัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหน้าแล้ง พร้อมบูรณาการกับทุกภาคส่วน เพื่อให้การขับเคลื่อน สวนยางสู่ฟาร์มเกษตร เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มุ่งพัฒนาที่ฐานรากครัวเรือน สร้างความเข้มแข็งในชุมชน ขยายผลไปสู่หมู่บ้านต่อไปค่ะ ท่านผู้ฟังคะ การดำเนินงานของสอบต.ที่ผ่านมา ได้ดำเนินการภายใต้การน้อมนำยุทธศาสตร์ พระราชทาน เข้าใจเข้าถึงและพัฒนา และยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปี มาขับเคลื่อนงานด้านการพัฒนาเศรษฐกิจ นำไปสู่การสร้างงาน กระจายรายได้ให้กับประชาชนที่รายได้น้อย ตลอดจนการพัฒนาเพื่อความมั่นคง และการสร้างความเข้าใจกับทุกกลุ่ม ทุกฝ่าย ให้หันหน้าเข้าหากัน แก้ปัญหาโดยใช้แนวทางสันติวิธี ทั้งหมดทั้งมวล ก็เพื่อสร้างสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้เกิดขึ้นโดยเร็วค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชม และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ สิบหก พฤษภาคม เป็นวันที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ของปี หรือวันที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก สองร้อยยี่สิบเก้า วันในปีนั้น วันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า ชาลส์ ไฮส์ นักปรุงยาชาวเมืองฟิลาเดลเฟีย สหรัฐอเมริกา สามารถผลิตเครื่องดื่มรูทเบียร์ได้สำเร็จ วันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง สถาบันศิลปะและศาสตร์แห่งภาพยนตร์ จัดการประกาศผลรางวัลออสการ์เป็นครั้งแรก ที่โรงแรมฮอลลีวูด รูสเวลล์ สหรัฐอเมริกา โดยภาพยนตร์เรื่องวิง เป็นภาพยนตร์เงียบเรื่องแรกและเรื่องเดียวที่ได้รับรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม วันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เปิดสอนอย่างเป็นทางการ โดยเป็นโรงเรียนสหศึกษาแห่งแรกของประเทศไทยพบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่